สวัสดีวันพุธค่ะพี่น้องที่รัก วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันนะคะ อาจารย์ก็เป็นห่วงพี่น้อง <laughs> ถามมาหลายๆท่าน ความมั่นใจแล้วก็อยากจะมีเงินเข้ากระเป๋าบ้างว่างั้น ได้แน่ๆค่ะพี่น้องอาจารย์มั่นใจนะรอบนี้บอกก่อน ใครถ้าหากเชื่อใจมั่นใจก็เข้ามากันได้นะก็มาบอกอีกครั้งหนึ่งเนาะอาจารย์ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ บอกก่อนว่ารอบนี้มั่นใจนะคะ ก็ใครอยากจะได้อยากจะมีเงินเก็บหรือว่าอยากจะ ล้างหนี้เข้ามาค่ะพี่น้องเข้ามาเบอร์นี้นะคะ พี่น้องถามกันมาโทรกันมาหลายท่านมากเลย รอบนี้นะคะ อาจารย์ก็อยากให้ความมั่นใจ เพราะว่ารอบนี้มั่นใจจริงๆ แล้วก็ พี่น้องหลายท่านเนาะโทรมาถามเรื่อง หวยดับนะ อาจารย์ก็ไม่อยากจะพูดอะไรแต่ว่ามันมีอยู่อันนึงก็ที่เคยบอกไปนั่นแหละ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกอีกทีนะ พี่น้องคุยกันก่อนเนาะ อ่ะแคปได้เลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แคปก่อนเนาะ อ่ะตอนเนี้ยวันเนี้ยคุยกันแต่เช้าเลยอรุณสวัสดิ์เลยค่ะพี่น้องแต่เช้าเลยเพราะว่าอาจารย์นอนไม่หลับ ตื่นขึ้นมาฝันอะไรเกี่ยวกับถึงบรรพบุรุษนี่แหละ ก็เลยนอนไม่หลับ คิดอะไรไปมากมายหลายๆเรื่อง ก็เลยตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 4เนาะ ก็เลยนึกถึงพี่น้องที่ถามหลายๆเรื่องก็เลยเข้ามาคุยกันดีกว่า จะได้ มีอะไรก็คุยกัน เพราะว่า หลายๆเรื่องพี่น้องถามแล้วก็พี่น้อง VIP ที่หลุดโผไปเนาะ โทรเข้ามาเมื่อวาน เขาบอกว่าหลุดไปประมาณ 3-4 ปี 5 ปีอะไรประมาณนั้น ก็แอดมินก็เลยบอกว่าพี่น้องบางท่านนะไม่ได้หลุดออกไปเองเนาะแล้วก็เข้าจะขอเข้ามาใหม่ เดี๋ยวก็คุยกันนะ ว่าจะต้องมีอะไรมีหลักฐานอะไร ก็ต้องให้มันชัดเจนเนาะก็คุยกัน แล้วก็จะถามเรื่องหวยดับ พี่น้องหลายท่านอยากรู้เรื่องหวยดับอยากมั่นใจ วันนี้อาจารย์ก็เลยรีบมาบอกก่อนว่า หวยดับล่างเนาะ เอาเป็นสาระกันสักนิดนึงก่อนหวยดับล่างงวดที่แล้วออก3ออก21พี่น้องใช้หลักหน่วยกับหลักสิบนะบวกกันได้เท่าไหร่เป็นเลขดับ ลองดูนะไม่ใช่จะมางวดนี้ปังอาจารย์หงายท้องก็ลองไปทำถอยหลังดูนะว่ามันผิดกี่งวด ก็อาจารย์ทำแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้ก็จะผิด ตั้งแต่ย้อนถอยหลังไปปีหนึ่งอะผิด2ครั้งนะผิด2ครั้งพี่น้องก็ลองไปทำดูไปทำกันดูนะอันนี้อาจารย์ก็แนะนำได้แค่นี้ ล่าง ดับหน่วย10ก็ดับทั้งหมดนั่นแหละคือ เป็นเลขอะไรก็ดับรอบนี้2บวก1ได้เท่าไหร่ก็คือเป็นเลขดับเนาะอาจารย์ก็อยากให้พี่น้องได้ร่ำรวยกันนั่นแหละ แล้วก็ VIP ให้ไปแล้วนะคะ สำหรับ VIP เนาะ ก็ตัวแดงก็จัดไปเนาะตามที่บอกอะดอกจันสีแดงเนี่ยจัดหนักจัดเต็มนะดอกจันสีแดงแบบนี้เนาะแล้วก็ดอกจันสีน้ำเงินก็จัดตามกำลังทรัพย์งวดนี้เอาให้ปังเอาให้ได้มีทั้ง3ตัว2ตัวเลขวิ่งนะคะบนล่างเลขอะที่ถามมา คือเลขให้อะ2ตัว มันไม่ออกเลขเดียวกันหรอกมันไม่เคยปรากฏว่า ออกสมมุติออก21ข้างบนออก21ล่างไม่ค่อยมีเพราะว่าอาจารย์ทำมันเนี่ยไม่เคยถ้าพลาดข้างบนข้างบนเกิดปัญหาเขาทำอะไรหรือว่ามีอะไร ก็จะออกข้างล่างของอาจารย์จะเป็นงั้นหวยคำนวณเนาะถ้าใครมั่นใจเชื่อใจรอบนี้ อาจารย์ขอย้ำว่ารอบนี้พี่น้องเข้ามา เข้ามา อยากไม่ต้องรอดูเขารวยนานหรอกตอนนี้มันสาหัสกันเหลือเกินนะพี่น้อง มีหนี้มีสินกันทั้งนั้น ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็เข้ามาไม่ต้องรอให้ถึงว่า รอดูอีกสักงวดหนึ่งดิ แล้วก็ เจ็บสาหัสเหมือนกันก็ไปหาดูตรงนู้นตรงนี้ซื้อไปแล้วก็ไม่เคยได้เนาะ อ่ะ แล้วก็มีพี่น้องถามมานะ รู้สึกจะสวรุ่นอาจารย์นี่แหละเป็นเบาหวาน แล้วก็ความดันถามว่าทานกาแฟอาจารย์ได้ไหม ไม่มีปัญหาเลยความดันหัวใจเบาหวานไม่ต้องกลัวใจสั่นนะกาแฟอันนี้ไม่ไปอะไรกับหัวใจเพราะว่ามันมีคาเฟอีนนิดเดียวเป็นกาแฟรสชาติกาแฟนิดเดียวนอกนั้นเป็นผลไม้หมดเลยนะพี่น้องเป็นผลไม้หมดเลยแล้วก็เป็นยาระบายด้วยผลไม้3ตัวเป็นยาระบายแล้วนอกนั้นบำรุงหมดเลยนะลดความอ้วน น้ำตาลไม่มีนะน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลเทียมอยู่แล้วเนาะทำจากหญ้าหวานเพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกลัวแล้วก็ถามน้ำหอมกันมาหลายท่านมากน้ำหอมเนี่ย มีกลิ่นอะไรบ้างพี่น้องมี10กว่ากลิ่นนะ กลิ่นที่ อาจารย์พูดตรงนี้ไม่ได้เนาะมันจะเป็นผิดไปแต่ว่าใช่หมดเลยของยี่ห้อใช่หมดเลยตอนนี้ อาจารย์ยังโปรอยู่นะโปรโมชั่นให้อยู่ยังไม่ขึ้น ให้พี่น้องได้ลองกันก่อนเนาะยังไม่ขึ้นและเดี๋ยวอีกเดี๋ยวก็จะขึ้นแล้วนะเพราะว่าทางนู้นก็ขึ้นมาเราก็ต้องขึ้นเพราะว่าอาจารย์จะขายในราคานี้ไม่ได้ราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะแล้วกลิ่นหอมนานอาจารย์เนี่ย เตรียมจะออกเดินทางอาจารย์ก็จะฉีด แล้วก็มันจะกลิ่นอับกลิ่นอะไรไม่มีละเพราะฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ยอาจารย์ชอบใส่เสื้อคลุม อาจารย์ก็จะฉีดวันนี้พรุ่งนี้ยังมีกลิ่นอยู่พี่น้องเอาอย่างนี้แล้วกันเนี่ย50 ml เลยใช้ได้นานมากนี่อาจารย์ใช้มานานแล้วเนี่ยหมดไปแค่เนี้ยนิดนึงเนี่ยพี่น้องนิดเดียวนิดเดียวเห็นไหมคะเนี่ย หมดไปนิดเดียว ฉีดเพราะฉะนั้นไม่เปลืองเลยเนาะขวดหนึ่งใช้ได้นานมากแล้วกลิ่นเนี่ยไปถึงไหนใครๆก็ได้กิน <laughs> อาจารย์ผ่านไปนะเขาจะจำกลิ่นได้ละอาจารย์ใช้กลิ่นนี้ กลิ่นจระเข้เนี่ยพิงค์เนี่ยใช้ดีมากๆใครอยากจะใช้เหมือนอาจารย์ก็ได้หรือว่าจะใช้ของ ยี่ห้ออื่นก็ได้ มีเป็น10ยี่ห้อเนาะอาจารย์บอกในนี้ไม่ได้ คือเอา มันเป็นว่าเพราะว่ามันเป็นโลโก้ของอาจารย์เอามาเป็นโลโก้ของอาจารย์แต่กลิ่นทุกกลิ่นคัดมาเนี่ยเขาทำมาจากเมืองนอกเลยกลิ่นนั้นเลยพี่น้องกลิ่นนั้นเลย จะเป็นกลิ่นอะไรก็กลิ่นนั้นเลยแล้วหอมทนกว่าการันตีว่าหอมทนกว่านะคะ อ่ะพี่น้อง พูดถึง VIP เนาะเมื่อวานก็เข้ามาแล้วก็ บางท่านก็อยากเข้า ตลอดชีพกำลังทรัพย์ไม่พออาจารย์ก็เลยบอกว่า อ่ะเข้า VIP เข้า6 เดือนก็ได้เพราะว่า พี่น้องก็จะเปลี่ยนใจได้ งวดเดียวก็คุ้มเนาะงวดเดียวก็น่าจะเปลี่ยนเป็น VIP ก็ถึงบอกว่าเข้ามาเป็นตลอดชีพเลยไหมเพราะว่างวดเดียวพี่น้องก็ คุ้มแล้วต้องมานั่งเปลี่ยนเพราะว่าครบกำหนด6 เดือนก็ต้องมานั่งเปลี่ยนใหม่ ถ้าหากจะเข้า VIP เข้าตลอดชีพก็ได้หรือไม่พร้อมจริงๆก็เข้า6 เดือนแล้วแต่นะคะงวดนี้อาจารย์มั่นใจอ่ะแล้วเลขวิ่งพี่น้องเลขวิ่ง วิ่ง ข้างบน4กับ2นะอ่ะถ้าท่านใดเข้ามาใหม่ยังไม่เจอก็แคป โอเคนะ อันนี้2ตัวล่าง เล่นล็อก2กับล็อก4นะคะ งวดที่แล้ว2 1นะเข้าล็อก2งวดนี้ไม่เข้าไม่รู้เข้าล็อกอะไรแต่ชอบ2ล็อกเนี้ยก็จัดกันไปแต่ถ้าหาก อยากจะได้เล่นแค่5ตัว ก็เข้า VIP เนาะ เลขล่าง มี2กับ4งวดที่แล้วเข้า2นะอาจารย์จะไม่เปลี่ยนนะถ้ามั่นใจแล้วเนี่ยคือไม่เปลี่ยนละยังไงอย่างนั้นเลยคือเล่นไปเลยเนาะพี่น้องไม่ต้องมานั่งลังเลอาจารย์จะออกเลขใหม่ให้อีกไหมไม่มีคือมั่นใจอันไหนก็อันนั้นนะก็ว่ากันไปตามนั้น ถ้ามั่นใจมีอยู่บางท่าน เป็นสมาชิกอาจารย์ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ เขาก็ยังเล่นอยู่ เชื่อใจอาจารย์ใครจะมาบอกอะไรไม่มีเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชอบเลขอะไรจัดเป็นเลขๆนะบางคนยังไม่เข้าใจนะตรงเนี้ย พี่น้องชอบ2คัดแต่2พี่น้องชอบ3คัดแต่3 ชอบ2คัด2แบบประมาณนั้นนะ กลับไปด้วยเนาะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะ ทานข้าวไม่ทันกลับอย่างที่เขาว่ากันจริงๆแล้วก็มานั่งรอ15วันกว่าจะได้เล่นใหม่เพราะฉะนั้นพี่น้อง จัดไปนะกลับด้วยเพราะเลขมันมีไม่กี่หางหรอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ อันนี้ก็คือสูตรเด่นบน เห็นไหมคะงวดที่แล้วเนาะอาจารย์ชอบอะไรก็จะจัดมาไว้ข้างหน้า งวดนี้ชอบ4จัดไปข้างหน้าเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมคะบางทีมีแค่ตัวเดียวอาจารย์ก็จะจัดไปข้างหน้านะ งวดที่แล้วออกเบิ้ลนะเบิ้ลหน้า งวดนี้วันพฤหัสก็ไม่แน่เหมือนกัน เอาใส่เข้าไปชอบอะไรก็นะ66 66ไหม44ไหม เลขไม่รู้อะรอบนี้ก็ ชอบอะไรก็จัดไปนะคะหรือว่าเบื่อไม่อยากจะมานั่งคิดไม่อยากคำนวณก็เข้ามา VIP นะคะ VIP งวดนี้อาจารย์จัดเต็มบอกก่อน จัดเต็ม อันนี้บน ล็อก4กับล็อก2รอบนี้ชนกันเลยนะเล่นไม่ยากเล่นไม่ยากเลยนะคะพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลักร้อยอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่อันไหนก็แล้วแต่ใส่หลักร้อยไว้3ตัวนี้นะคะพี่น้องก็จะได้3ตัวหน้า3ตัวท้ายด้วยนะงวดที่แล้วเนาะออก336นะเข้า งวดก่อนหน้านู้นออก593ออก2ตัวทั้งหน่วยทั้ง10เนาะ ที่แล้ว หน่วย10เอ้ย110เหมือนกัน อันนี้ก็110เหมือนกัน รอบนี้ไม่รู้อะไรพี่น้องก็จัดกันไปนะโอเคเนาะ วันนี้ก็ให้อันนี้ ที่แล้วเข้าเนี่ยเข้าหมดเลยนะเข้าหมดเลยอันนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องชอบอะไรก็จัดไปนะคะรอบนี้ มั่นใจ ถ้า จะเข้า VIP อาจารย์อยากให้เข้ารอบนี้นะจะได้ไม่ <laughs> เสียสมดุลนะอาจจะได้สองเลยบนล่าง แล้วก็3ตัวด้วยอาจารย์จัด3ตัวให้ด้วยนะ ตามนั้นพี่น้องแคปตรงนี้ได้นะ กาแฟนะสั่งได้เลยนะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยมารอแล้วพี่น้องเดี๋ยวพอสั่งมาเดี๋ยวมันจะช้าใครจะเอาล็อตใหม่กำลังเข้ามาเนี่ยเข้ามาวันนี้พี่น้องสั่งได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเนาะหมดเป็นล็อต เข้ามาทีมันต้องแบ่งอ่ะ แล้วก็พี่น้องก็อันนี้แล้วก็อันนี้ก็กำลังเข้ามาเพราะว่าอาจารย์ให้รอเป็นเพราะว่า บางกลิ่นอ่ะมันไม่มีให้รอครบกลิ่นแล้วก็ส่งไปให้ใจเย็นๆนะท่านใดที่รออยู่เนาะอาจารย์จัดให้นะคะวันนี้ก็ เข้ามาพรุ่งนี้ก็พี่น้องพรุ่งนี้รับเงินกันแล้วอะนะ วันนี้ก็ให้โอกาสอีกวันหนึ่งได้โทรหาอาจารย์แล้วก็คุยกัน โทรมาพี่น้องถ้าจะเข้า VIP โทรมาเบอร์นี้ อาจจะได้ฟังเสียงอาจารย์แล้วคุยกัน ว่าจะทำยังไง รับเข้าบ้านเขียวคือเข้าไลน์รับเข้า VIP 0624513242 โทรมาค่ะ อาจารย์จะรออยู่นะคะ ถ้าดวงสมพงษ์กันเราจะได้คุยกันเนาะแล้วก็จะเอายังไงจะทำยังไง พี่น้องอยากรวยยังไง รวยงวดนี้ไหม หรือว่ายังต้องยืนรอใครอยู่ มั่นใจ ถ้ามั่นใจก็เปิดใจเข้ามารอบนี้นะคะ อาจารย์จะรอนะคะสำหรับคนที่จะรวยเนาะวันนี้ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอเนาะแล้วก็ให้เลขพี่น้องเรียบร้อย ให้ความมั่นใจแล้วก็พี่น้องที่อยากจะทำอะไร อยากจะคุยกับอาจารย์หรืออะไรก็แล้ว แต่พี่น้องเข้าไปใน YouTube นะ แล้วคอมเมนต์เอาไว้ ให้เบอร์ไว้ หรือถ้าโทรมาไม่ติดยังไง ให้เบอร์ไว้อาจารย์จะโทรกลับนะคะ ใครอยากได้อะไรทักมาค่ะเนาะทักมา บางท่านติดตามกันมาหลายปีแต่ไม่กล้าเข้ามาคุย ไม่กล้าเข้ามาหาเลข ก็เล่นไปสุ่มไปหว่านแหลงอวนตกเบ็ดไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นอยากรวยเหมือนเขาเข้ามาค่ะเนาะงวดที่แล้ว21เขาก็ได้กัน งวดนี้เราจะรออะไรคะเราจะรออะไร รอดูเขารวยทำไม เรามีสิทธิ์รวยค่ะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโชคดีเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะคะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภพรุ่งนี้รับเงินร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกท่านนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ